สวัสดีพี่ๆนะนะครับผม สวัสดีเซียนปลาไหลทุกท่านนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณจะ8 โมง จะ8 โมงครับดูตะวันดิโอ้โหดอมเดไปแล้ว ก็ถึงสายเนาะ วันหยุดวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่9ครับผมวันเสาร์ที่9โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าอันที่รีวิวมาจะติดไหม แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะไม่ติดก็ได้ใช่ไหมทุกคน รีวิวการดักเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ โอ้โหเบาวิวเลย <laughs> โอ้โห โอ้น้ำมันลดหรือไงเนี่ยฮะ ไม่ติดเลยรีวิว เมื่อวานนี้ ผมว่าน่าจะไปติดข้างในอยู่แหละ <laughs> รีวิวส่วนมากไม่ค่อยติดครับทุกคน โอ้โหยากยากเดินยาก หรือคนเขาก็ดักไปตลอดตลอดนะทุกคนเนี่ยที่เนี้ย อันเนี้ยมีลุงแก่ๆเขาดักอยู่ตรงบ้านหุ่นเนี่ยหัวมุมนะครับที่ผมจะเข้ามา เขาจะดักอยู่ประจำเลยครับ อันนี้มันดักยากไม่รู้จะติดหรือเปล่า ติดครับผมเนี่ย ตัวสวยด้วย อันนู้น อันนู้นลองยังเชิงปะอดปะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มีหลายอันไม่กลัวหรอก <laughs> ดักอยู่ในบ่อเนี่ยหกไอ้แปดอันครับ แล้วก็อีกบ่อนึงแปดอันติดติดกันเลย นี่แหละ เอาเดินเลย เข้าตรงยาวันนี้ ไง แต่หญ้าตรงนี้น่าติดมากครับทุกคน น่ามีตัวมาก หนี มีตัวเท่านั้นแหละ สองแล้ว สองตัวที่สวยครับทุกคน อุ้ยสามตัว อุ้ยสามตัวได้มั้งทุกคน โอ้โหหมานอยู่ โชว์จะโชว์รีวิวซะหน่อยแรกดักมันก็ดักอย่างนี้แหละประมาณที่ผมโชว์ใน Facebook กันนะ ดักอย่างนี้แหละที่ผมดักอ่ะ มันไม่มีรูลงหรอกแต่ว่าผมจะแทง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 ให้มันเป็นช่องไป ปึ๊บ โอเคครับไปดูฝั่งนู้นต่อครับผมตับๆหน่อย เสียเวลาในการรับชม นี่นะครับบ่อเดียวกันแหละฝั่งนี้ น้ำตื้น อันนี้น้ำตื้นนิดหน่อย ผมลุยเข้าไปดักเนี่ยผมแวกแวกแวกเอา แวกแวกเพื่อจะให้มีที่ดักทุกคน เนี่ยเห็นปะหลังโพบานเลย นี่ครับดูดิ โอ้โหหญ้ามันดันขึ้นมาอีกนะ มันดักยากก็พักกระชูด แต่ก็ไม่แน่เผื่อติดนะใครจะรู้ นะครับ ไม่มีเลย โอ้โห ดักก็ยากไม่ติดแต่หัก <laughs> ดักก็ยากครับ น้ำมันตื้นไปเปล่า แต่มันน่าอยู่นะทุกคน นี่อันนึง โอ้โห ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย โอ้โห สงสัยปลาไหลจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม สงสัยจะอยู่ฝั่งดินมากกว่า อันนี้มันเป็นถนนลูกรังหล่นลงมาด้วย เล่นไปนะทุกคน ผมก็งงกันนะดักเนี่ย ดักตรงไหนงง โอ้โห มันตู้มันเด้งอย่างนี้หมดเลย โอ้โห หญ้ามันดันขึ้นมาครับ เฮ้ย มีตัว แน่นอน เดี๋ยวคึบๆ อย่างนี้ นั่นไงครับ หางเดมานี่เลย <laughs> โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยบานเลยติดมา ครับ ได้สามกระบอกแล้วทุกคน ห้ากระบอกได้ หกกระบอกได้สามกระบอกแล้ว หึ อะไรวะ ห้าดิ ห้ากระบอกเหรอ ที่รถสาม นี่สองแล้ว หนึ่ง สอง เฮ้ย เอ้า หล่นหรือไง เดี๋ยวเขาไปเก็บ งง เก็บประสาทนี่วะ มันไปไหนอันวะ เอา วันนี้ได้ลุ้นไหมทุกคน โอ้โห มีครับ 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 ตัวสวยด้วย เฮ้ย มี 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 เฮ้ย ผมทำหล่นยังไงวะทุกคน เดี๋ยวค่อยเดินกลับดูดิ ใช่ ทำหล่นตรงหน้าแหละ เก็บแล้วแหละ ทำหล่นอยู่ น้ำมันออกตื้นๆ หน่อย ทุกคนดูผมวางดิ เนี่ย หลังโพอย่างนี้เลย เห็นปะ วางข้างหลังโพไง ดูดิ หลังโพเป็นลำเลย นั่นนะ น่ะ มีครับผมทุกคนเห็นไหม นี่ครับ มีครับตัวเห็นไหม โอ้โห มีตัว โอ้โห เนี่ยน้ำตื้นๆ นะดีครับ เอ้า เข้ามากี่บอกแล้วไม่รู้ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำหล่นตรงไหนวะ <laughs> หนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูถ้าฝั่งนู้นต่อครับทุกคน ครับผม ตรงเนี้ย ผมเจอรูมัน ผมแหวกให้เพื่อนดูคนผมเจอรูมันตรงนี้ เห็นรูปอะไรเห็นรูปอะไรครับนี่ อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่มันคาบเล่นหรือไงตัวเงินทองเนี่ย หึ โอ้ยนี่ครับ มันอยู่ น่าจะมีตัวติดนะผมว่านะ เจอรูมันอยู่ทุกคน นี่มีครับผม บอกแล้วเนี่ยฮะคุณ โหเยอะด้วยครับอันนี้ จะตายหนึ่งแหละยืด โหเยอะด้วยทุกคน ผมบอกแล้วผมเจอรูมันตรงนี้เนี่ย เห็นไหม นี่ครับรูอะไร มันต้องมีอยู่แล้วถ้าเจอรูมันอะมันดักบนหญ้าเลยอะ ดักข้างล่างลงไปครับเสร็จครับแต่ว่ายืด โอ้โหเข้าดีครับผมทุกคน เดี๋ยวฝั่งนู้นอีกเท่าไหร่6 อัน แนวนู้น6 อัน ค่อยๆดูกันไปครับทุกคน รีบไม่ได้แล้วไม่รีบแล้วทีแรกรีบไม่รีบแล้ว <laughs> สายก็สายครับ ดึงมาหนักๆก็ใช้อ่ะ มี ไหมมี นี่ครับตัวใหญ่ ทุกคนดูดิ โอ้ตัวเริ่มเลยอ่ะ นี่ครับตัวเริ่มเลย พลิกไปพลิกมาไป โอ้โห แจ๋วแหวว อ่ะครับผม ตรงนี้ก็จุดนี้ก็สองแถบฝั่งนี้ก็เข้า โอ้เกือบโลไปเกือบโลได้โลเลยเว้ย คนอันนี้ จะไปฝั่งนู้นต่อยาวๆ6 อันก็จบหมดครับผม บ่อเดียวแล้วถ้า stop ไป stop มา <laughs> หนึ่งอันเข้า มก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 ไว้เดี๋ยวฟุกครับมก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 ไว้ เอามาเยอะไม่กลัว โอ้โหเบาวิว โอ้มีเว้ยทุกคน แต่ โอ้กับหัว มองเท่งมองเท่งครับมองเท่ง เอาไป มองเท่งไปแล้วไม่เป็นไร5 อันในซอยนี้ เอาละทุกคน คาดหวังว่าจะได้เยอะแล้วไงวันนี้ถ้าขนาดนี้นะ ขนาดแทบบนถนนใหญ่ยังติดเอ้ยบนถนนหลัก ยังติดเลย ดีด้วยข้างในนี่มันน่าจะมีติดโอ้โห โอ้ ทุกคนทำไมมันลอยมาอย่างขนาดนี้ ติดไหม โอ้โห ผมว่าปลาไหลนี่แหละทุกคน มันเข้ามาแล้วมันดันมาเกินมันไม่มีอะไรล็อกตูด ทำเลดีด้วย มันน่าจะเข้ามาแล้วมันดุนเกินขึ้นมาครับ มันไม่ใช่รอยตัวเงินตัวทองทุกคน มันรอยไอ้นี่ครับ รอยมันดันขึ้นมาเฉยๆเลย ตรงๆเลย เฮ้ย เป็นไง เป็นไงมั่งลูก เฮ้ย คลึบคลึบคลึบเรียบร้อย คลึบเรียบร้อย ใหญ่ด้วย นี่ครับ คลึบ สองตัว สองตัวครับ อ้าว เสียดายนั้น น่าจะติดก็ไม่ติดฉิบ ดันขึ้นมาเลย อุ้ย อันนี้ทุกคนนี่ นี่เขาเรียกว่าอาการปลาไหลเข้านะ เห็นไหม ผมวางอย่างนี้ นะ อันนี้ โอ้โห พลิกมากลิ้งกลิ้ง แลหนักๆครับด้วยทุกคน แลหนักๆด้วย นี่ครับผม นี่ไง เห็นไหม โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ อีกแล้ว ตายอีกแล้ว โอ้ หมด ตายหมด มันกลับหัวลงไปทุกคน เดี๋ยวจะใช้กระบอกนิ้วเดี๋ยวก่อน นิ้วครึ่งเดี๋ยวก่อน ได้กลับไปได้เนาะ เอาครับ อีกสองอันก็หมดแล้วทุกคน ดักตรงไหนก็นั่นแหละ จะลืม นี่เปล่า เออ นี่ไง เอ้า อันนี้ก็พลิกอีกแล้ว อันนี้ก็พลิกอีกแล้ว โอ้ ไม่เข้า เบาแท้ โอ้ มี มีครับ มีครับ โอเค ปีตัวมีน้ำหนักครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้เข้าดีว่ะทุกคน ฝั่งนู้นไม่ดีเลย ฝั่งนู้นได้น้อย ฝั่งนู้นได้ห้ากระบอก ฝั่งนี้เจ็ดเข้าหกไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เราเคยเจออยู่แล้วปลาไหล แค่ผมรอเวลาให้มัน แล้วเป็นชนควบมันนะครับ ได้มาดักครับ ได้ตัวใหญ่ นี่ครับ อันสุดท้าย โอ้โห มดขึ้น ยังไงมั่ง โอ้โห ลากมาหนักๆอยู่เว้ย ลากมาหนักๆอยู่เว้ย นี่ไง โอ้โห ตาย ยืด เรียบร้อย โอ้โห ทุกคน เสียของหมดเลยวันนี้ เสียราคาครับ เยอะเลย โอ้โห นี่ เสียราคาเลยวันนี้ ไม่เป็นไร โอเค หมายนี้ ถ้าไม่โดนดุน ลอยขึ้นบนนะผมว่าน่าจะเป็นไหลใหญ่ ดุนขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวมาต้องมาซ้ำใหม่เดี๋ยวต้องมาแก้งานใหม่ ลอยสัก 4-5 วันครับผมให้มัน ไอ้พวกที่เก่าๆเนี่ยมันหารูกันเขาเรียกอะไรให้มันวนหารูกันก่อนครับให้มัน ตายใจก่อนพูดง่ายๆแล้วเราค่อยมาเล่นกันใหม่ครับโอเคครับผมมาดูผลงานที่บ้านครับผมว่าเราจะได้เยอะไหมทั้งหมดเข้า ท้ายนี้ก่อน ทั้งหมดเข้า12กระบอกครับนับผิดจากนู้นมาอ่ะโอเคเดี๋ยวดูเตาเทเลย เราจะได้เยอะไหม ยืดเรียบร้อยไหม เอาอีหนึ่งตัว
ว้า
หนึ่งตัวแล้ว ว้าววันนี้ก็ยืด สองตัวเต็มอยู่
ว้า
โอ้นี่ใหญ่ นี่ใหญ่แต่ว่ามารับรอดป่ะไม่รู้นะ นี่ดูดิ
โอ้ย สองตัว
สองตัวกลับหัวสามตัวกลับหัว
สามเว้ย
โอ้โหเสียดาย
เออ สามตัว
ตัวสวยๆเลย3ตัว
มันเข้าไปได้ยังไงวะสามตัว
อันนี้ก็2 ตัว
สอง โอ้
อันนี้1ตัวไม่รอด อันนี้ก็ได้อยู่นะ2 ตัวไม่รอดไม่รอดทั้งนั้นแหละ
สอง โอ้โห ตัวลุ้นๆทั้งนั้นเลย
จมน้ำอ้าวโหนี่ตัวมันเริ่มเลยดูดิตรงนี้แหละดูดิ เนี่ย
อุ้ย
โอ้โหดูดิว่า
โอ
ตัวดิ
้
ต้องมี 6-7 ขีดอะนะ
ตัวใหญ่จริงๆอุ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่2 ตัวไง
สอง
เจอดงปลาไหลก็ให้ นี่2 ตัว
สอง
โอ้ยหีบสมบัตินี่ว่า
นี่1ตัวสวย โอเคมันเลยวันนี้อันนี้ก็เข้าแต่ว่าไม่รอดตัวนี้ดูแล้ว นั่นนะไม่รอดแต่ตัวใหญ่ไม่รอด
ตัวเดียว โอ้ตัวเดียวก็
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
อันตัวเล็ก นั่น ไม่รอดอ๋อรอดดูโอ้โหขยะเต็มเลย โอเค
ผลงาน
ผลงานน่าจะได้ประมาณ4 โลได้เนี่ย นะเนี่ยนะครับทุกคนดู โอ้โหดูดิ อ่ะ มาครับดูตัวนี้โอ้โห
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่จัด นี่ครับดู
ไม่ออก
เต็มมาไทย ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนวันนี้ยังมากแล้วทุกคนเดี๋ยว อีก 4-5 วัน ไปใหม่ครับผมให้มันปลาไหลมันเข้ารูเข้าที่มัน ไอตัวที่โดนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะตัวใหม่อาจจะเข้ารูแทนกันไปเดี๋ยว4-5 วันไปเจอใหม่ครับตรงนั้นนะครับสวัสดีครับ